ใครอ่ะ
ไปไหน
โมเหรอ
ใช่ใช่ครับจะไป
น่าเบื่อดิหน่วยงานเฮียโคตรน่าเบื่อเลยพี่
ทำไมนายอินเหรอหรืออะไร
ทุกคนน่ะเฮีย
ทุกตัวพี่ปัญญาอ่อนทุกตัว
แต่ลองรอเรา
ไอสัตว์มันด่าคนอื่นได้แต่ว่าคนอื่นพอเข้าหูตัวเองหน่อยเฮียมีปัญหา มึงกระทืบแม่งดิตอรอไปมึงเอาแม่งดิมึงไปกระทืบแม่งดิไอ้เหี้ย
ไม่เดี๋ยวนะเข้าบ้านฟังกู เฮ้ยฟังกูก่อนดิ
เบรกน้องหน่อยเบรกน้องหน่อย
มึงขึ้นมาบนบ้านนี่มาเล่นบนบ้านเนี่ยถ้ามันอยากตีอ่ะถ้ามันอยากตีมันมาเล่นในบ้านเนี่ย
มาไอ้สัตว์มึงมาเลยแม่
มึงให้มันเข้ามา
มาดิ
ตีมึงมาให้มันตีในบ้านเนี่ยสัตว์บัฟแม่งด้วยไอ้เหี้ย
มาไอ้เหี้ยบัฟไม่ได้หรือไงไอ้สัตว์มาดิ
มึงปัดต่อให้หมดดิไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเงียบมึงเงียบดิ
เฮ้ยปืนฟังกูปืนฟังกูปืน
เฮ้ยไหวคนเราเยอะกว่าคนเราเยอะกว่า
เหี้ยมากัดตีกูดิมากัดตีกูดิ
มึงวางแผนกูนะ
ให้เนี่ย
เงียบเงียบนะวะ
เต็มบบได้ไหมพี่
ปืนเดี๋ยวถ้ามันเข้าชาร์จบ้าน
ผมไม่คุยแล้วผมไม่คุยผมคุยมาเยอะแล้ว มันไม่ใช่นั่นแล้วผมไม่เอาแล้วพอแล้ว
อันนี้
ผมยอมมาตลอดแล้วครับผมยอมมาตลอดแล้ว
มึงฟังกูนะมันอยากตีให้มันมาเล่นในบ้านเนี่ยมึงฆ่ามันตายหมดมึงบัฟแม่งเลยสัตว์
พี่นายยิมก่อน
ไม่พี่ไม่คุยแล้วพี่ยอมมาตลอดแล้ว
ไม่คุยแล้วพี่พอแล้วพี่พอแล้วเล่นก็เล่นไม่เล่นแล้ว
ผมเอาหลังให้ผมเอาหลังไป
ปืนเล่นมันรถด้วยนะเลยกูขึ้นบ้าน
เอาเลยเฟกไม่อะไรจะเสียแล้วเว้ยเอาเลย
เสียคือยอมมาตลอดแล้วเสียมาเยอะแล้ว
พี่ผมว่าถ้าจะเล่นเนี่ย ไปเล่นในบ้านดีกว่า
เล่นในบ้านนะมึงฟังกูนะ
เล่นในบ้านอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมึงจำไว้นะเล่นกับตำรวจมึงต้องเล่นมีดเยอะนะเว้ยมันถือลูกซองหลายคน
เคพี่ผมมีระเบิดนะ
เข้าหลังมาด้วยนะเข้าหลังมันแบบเยอะ
เปิดบัฟได้ใช่ไหมบัฟเป็นรี่เลยนะ
เอาแม่งเลย
เปิดด่าเลยแต่มึงอย่า toxic ก็พอ มึงด่าอยู่ในขอบเขตของตัวเองอ่ะมึงพูดในขอบเขตของตัวเองอ่ะ มึง อย่า toxic อ่ะ
เจอกัน
เป็นเอ็กเจ้ากับเราด้วยเนี่ย
กอดคอแล้ว
แก๊งไหนแก๊งไหนอยาก
มา
ใส่มาเลย
ไม่ใครจะกระทืบกูตอนนี้กูยอมหมดแล้วไอ้เหี้ยกูก้มแล้วอ่ะกูปุ้นตรงกูหมอบแล้วไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้ว กูหมอบหมดแล้วไอ้เหี้ยกูสุดใจแล้วไอ้สัตว์
มึงฟังกูนะเว้ยหมาจนตอกอ่ะไอ้เหี้ยมึงหมาจนตอกอ่ะมันทำทุกวิถีทางเสมอแหละเอาแม่งหน่อยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันยืนเลี้ยงหน้าบ้านมันคิดว่าเท่หรือวะ
กูได้หมดไอ้เหี้ย
แม่เบื่อชิบหายเลย
แม่งเลยปะขอคนขับรถ ขอคน
เดี๋ยวกูจัดให้ป่ะ
ขอคนขับรถอ้อมหลังมากับผมหน่อยมาล้วงปืนหน่อยล้วงลูกซอง ขอคนอ้อมหลัง
เข้ามาด้านในเข้ามาด้านใน
ได้ ฟังดิ
กลับมากลับมา
ฟังกูมาเล่นในบ้านเดี๋ยวมึงโดนจับถามมิ่งมันมายิงเลยมันล็อก
ไอ้เหี้ยโยนระเบิดผิด แอปเหรอระเบิดไป
มาเล่นในบ้านเนี่ยมาเล่นในบ้าน
เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเข้ามาในตัวบ้านเลย
ฟังกูนะมึงอย่าผิดแผนนะ ลูกซองมันยิงไกลอยู่นะ
อินล้มนะอินล้ม
ไม่มันอุ้มตอรอได้มันอุ้มไปเลย
ขอคนล้วงปืนหน่อยดิ
กักเลย
เฮียได้หมดไอ้เฮียพวกแม่ง
ไม่อุ้มไม่อุ้มกักเลยกักเลยไม่อุ้ม
มันกลับไม่ได้มันกลับไม่ได้มันต้อง30ต้อง30
เราไปกักเลเบลกักเลเบลไงบอส
กลับไม่ได้เลเบลก็ไม่ได้
จะท็อป
ครับพี่
ใช้กดแล้วพี่
ถ้าเล่นแล้วมันอุ้มได้ใช่ไหมมันก็อุ้มบัตรประกันให้หายไปเลยเนี่ย
ตลอดนะ
เขายกเลิกใช้กฎแล้วพี่
เขายกเลิกใช้กฎพี่
ยกเลิกใช้กฎ15แล้ว
คุยวะ
คุยอะไร
พี่ได้พี่ท็อปไปเลยเราไม่ต้อง
ยกเลิกใช้กฎชั่วคราวอ่ะ
งั้นพี่ท็อปไปคนเดียวที่เหลือ
ต้องไป
กูไม่เคยเป็นคนอย่างนี้
ผมก็ไม่เคยเป็นคนแบบนี้พี่ผมก็ไม่เคย
แล้วตลอผิดอ่ะผมไม่เคย
ผมก็ไม่เคยพี่ผมก็ไม่เคย
กูให้เตือนกูพูดไม่รู้กี่รอบ
ไม่พี่แล้วน้องผมขอโทษพี่หรือยัง แล้วทีตำรวจด่าผมมาพี่
เฮ้ยฟังดิคน
ผมยอมพวกพี่มาตลอดนะพี่
กูก็ยอมมึงมาตลอด
มาเซตในบ้านดีกว่า
กูไม่เคยไม่ยอมมึงหรอกกูพูดดิกูไม่
อ่ะแล้วที่พี่ทำมันคืออะไรอ่ะพี่
ก็พอครั้งนี้กูไม่ยอมแล้วมึงมาเป็นอะไร
อ่ะครับผมก็ไม่ยอมเหมือนกันพี่ครั้งเนี้ย
มึงจะเล่นกันให้แตกเลยปะ
ผมได้หมดพี่เอาจริงผมพร้อมเลยตอนเนี้ยผมพร้อมทุกอย่างเลยเพราะผมมาเก็บกดมามากแล้วกับหน่วยงานนะพี่ คืบดิไอ้เหี้ย
ไปดิไปดิ
เอาแม่งดิเหี้ย
มึงเอาให้หมดไอ้เหี้ยมึงเอาให้หมดสอนอไอ้สัตว์มึงเอาให้หมด ไอ้เหี้ยมึงกดกูมาเยอะแล้วไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ฮะมึงบอบบางมากมากนะเหรอไอ้เหี้ยฮะตอรอไอ้เหี้ยมึงเป็นหน่วยงานมึงบอบบางมากเหรอไอ้สัตว์มึงบอบบางมากเหรอ ฮะไอ้เหี้ยมึงบอบบางมากเหรอ ไอ้สัตว์ ฮะมึงบอบบางมากเหรอที่มึงด่าพวกกูมึงจัดการเหี้ยอะไรได้บ้างไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มึงจัดการเหี้ยอะไรกูได้บ้าง ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว กับพวกมึงเนี่ยกูไม่ไหวแล้วมาดิสัตว์
ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยเอาแม่งหมดเดียวแม่งหมด
เหี้ย ที่ว่ามึงด่ากูไอ้สัตว์มึงเคยจัดการเหี้ยอะไรกูได้เห็นบ้างไอ้เหี้ยฮะกูถามหน่อย กูถามหน่อยเคยจัดการอะไรกูได้เห็นบ้างฮะไอ้เหี้ย มึงเคยจัดการอะไรกูได้เห็นบ้างฮะฮะไอ้สัตว์กูเคยจัดการอะไรกูได้เห็นบ้างวะไอ้เหี้ยฮะฮะเวลาพวกมึงด่ากูอะฮะไอ้สัตว์เวลาพวกมึงเสียงแข็งอะมีแต่คำว่าขอโทษและกูยอมตลอดไหมกูยอมพวกมึงตลอดไหมไอ้เหี้ยฮะกูยอมพวกมึงตลอดไหมไอ้สัตว์ฮะฮะ ฮะเอากูยอมพวกมึงมาโดยตลอดหรือเปล่ากูถามหน่อยไอ้สัตว์
เสียงมึงยังไม่หย่านมสักตัวเลยไอ้เหี้ย
มีดไปอีโมลูกซองดิมีดไปเก็บลูกซองดิมีดเก็บลูกซองหน่อย ไปเอาลูกซองนี้มีดอ่ะมีดไปเอาลูกซองดิมีดไปเอาลูกซองดิ
ไอ้เหี้ยเสียงมึงยังไม่หย่านมสัก
จับเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ฮะมันจับได้เหรอเหี้ยไอ้ควาย มึงเอาศพไปกักด้วยดิมึงเอาศพไปกักดิมึงเอาเต็มบบดิไอ้เหี้ย
เอาศพไปเอาศพไปดิเอาศพไปเอาศพไปกักเอาศพไปกักบ้านเราเอาศพไปกักบ้านเรา
เหี้ย
มึงอย่าให้มันชุบมึงอย่าให้มันชุบ
กดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไหนวะไอ้เบนซีโร่มึงมานี่ดิมึงมานี่มึงมากับกูมาไอ้เบนซีโร่เนี่ย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
มึงอ่ะฮะกูพูดรู้มือไม่ได้เหรอ กูพูดรู้มือแต่มึงไม่ได้เหรอไอ้สัตว์มึงฟ้องกูอะไร
ไอ้สัตว์กูไม่ไหวแล้วนะไอ้เหี้ยพวกมึงไงไอ้เหี้ย กูพาหลุดแล้วไอ้เหี้ย มึงมาให้หมดเลยสัตว์หน่วยงานเหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์
มาดิมา มาดิมา
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรฮะมึงบอกบางเหรอมึงบอกบางกันมากเหรอฮะไอ้เหี้ยตีพวกมึงบับกูอะตีพวกมึงบับกูไอ้สัตว์ฮะตีพวกมึงบับกูล่ะกูถามมึงตอบ
ล็อกพิกไอ้ควายเหี้ยกูพูดรู้มือมึงไม่ได้เหรอไอ้สัตว์มานี่ดิ
ไอ้สัตว์ตีพวกมึงบับกูล่ะกูถามจัดการเหี้ยอะไรกูได้เห็นบ้าง เหี้ยล็อกมือเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้สัตว์
คุยดีๆด้วยตลอดไปครับดิไปเอาล็อกพิกมาดิ
ไปครับล็อกพิกดิ
มึงไปครับล็อกพิษมาให้หมดดิมึงแบ่งคนไปครับล็อกพิษดิ
ล็อกพิกคำมาเยอะๆ
พี่เหี้ย
มึงอยากไปยี่อะไรตัดเหี้ยมึงคุยอะไรตัดเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยตาลอยตัดประเทศเจริญพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยหลายรอบแล้วพวกมึงอ่ะควายทำเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่ตะวายขยะไอ้เหี้ยแต่ตะวายเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแต่ตะวายตัดไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ได้ใส่ไม่ได้สวนดีเหี้ยโอ้ย
ห่อแม่งเลยห่อแม่งเลยอุ้มแม่งเลยอุ้มแม่งเลย
ห่อมึงเดี๋ยวมึงห่อตอรอเลยเหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
อุ้มแม่งเลยสัตว์
เดี๋ยวกูไปขอจบโซดิสเองไอ้เหี้ย
พี่เรายังโดนแบ็คเอ้ยเรายังโดนล็อกมือกันเยอะนะ
พี่บู
มันล็อกมือได้ไงอ่ะมันล็อกมือได้ไงอ่ะมันไฟอยู่อ่ะมันล็อกมือได้ไงอ่ะ
ล็อกมือล็อกหมดเลยพี่
เขาดิ
เขากำลังปลดเขากำลังปลดเดี๋ยวเขาปลดให้
ใครที่โดนล็อกมือมึงออกมาหน้าบ้านให้แม่งปลดดิ
ให้มาปลดให้มาปลด
เอาศพมันเข้าบ้านนี่เอาศพมันเข้าบ้านนี่เอาศพมันเข้าบ้านหมดเลย
มันอยู่ไหนให้มันมาปลดดิ
มึงทำเหี้ยอะไรฮะมึงทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงถามมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไร
มันใช้เพชรแดง
บอกบางจริงๆเลยไอ้สัตว์บอกบางจริงๆเลย
EXP บล็อก
เฮ้ยนี่ลูกกูลูกกูปะวะ
ตลอดเหมือนกันไอ้สัตว์เหี้ยตลอดเหี้ย
แล้วตาลอลูด
เอาให้หมดดิเหี้ยไม่ไหวไรสัตว์
เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวมาละ
มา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 
โดนล็อกมือ
มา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 
มือเข้าบ้านหมดเดี๋ยวชุบมันมาปลด
แล้ว
บัฟได้นะเว้ยแต่มึงอย่าบัฟหลุดนะบัฟได้แต่อย่าบัฟหลุดนะอยู่ในขอบเขตนะเว้ยเพื่อน
มึงหนีไปไหนฮะ ออกดิออกดิขอไม้ดิ
จะไปไหน ยิงกูโดนปะ
ฮัลโหลมึงบัฟอยู่ในเขตนะมึงอย่าหลุดนะ
เฮ้ยมึงเอาศพมันเข้าบ้านหมดดิ
เอาศพเข้าบ้านให้หมดเดี๋ยวห่อเลย ไม่ให้หมอ เอ้ยนี่หมอสนามปะเนี่ยอันนี้หมอสนามปะเนี่ย
กักได้กักได้ หมอสนามก็เอาเลยพี่ผมว่า
หมอสนามปะเนี่ย
ครับพี่หมอเอาหมดเลยปะ
หมอ
หมดได้หมดแพทย์สนามได้หมดแพทย์สนามได้หมด
อันนี้แพทย์สนามปะเนี่ยออกนะไม่ออกผมแทงนะเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งแทงมึงอย่าเพิ่งแทงออกนะไม่ออกผมแทงนะ
ออก
อย่าให้พูดนะอย่าให้พูด
ออกไปไม่ออกผมแทงนะ
มันใส่เราเอาแม่งเลย มายังจุ
กลางวันนะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
คนแม่งไปกักในบ้านได้หมดเลยเฮีย
บ้านนาดเกินไปน้องบ้านนาดเกินไป
ยอมพวกกูมานานแล้ว
สู้นะเว้ยเขาสู้นะหมอหมอไม่ออกนะเว้ย
หมอถือ
ไม่บอกให้ออก
หมอไม่ออกเขาใส่เลย
เขาถือ
เออหมอ
ตลอคุยตลอ
ไปกำลังไปพี่ไม่ไม่ทางไหนอ่ะ
หมอดิทางนั้น
ถนนเลยเองตรงมาเลยเองตรง
พวกนี้งอนเป็นเด็กกันหมดไอสัตว์มึงรู้เลยเฮีย
ไม่มึงชกขึ้นมาคนหนึ่งดิให้มันมาปลดกุญแจ
เออมึงชมมาคนนึงมึงชมมาคนนึง
อุ้มศพขึ้นมาในบ้าน
มึงชมมันมาดิมึงชมมันขึ้นมาดิมาดิเนี่ยมึงปลดกุญแจมือดิเฮียมึงล็อกได้ไงไอสัตว์ ฮะ กูถามมึงล็อกได้ไง ไอ้เหี้ยผิดกฎไหมไอสัตว์
เหี้ยตลอเหี้ยไอ้สัตว์
ได้กูถามผิดกฎไหม
เหี้ยน่าส้นตีนเหี้ย
เนี่ยมึงรับผิดชอบเหี้ยอะไรได้ไอสัตว์ผิดกฎเนี่ยไอสัตว์ ปลด
ปลดดิปลดดิ
ไหนรับผิดชอบดิรับผิดชอบอยู่ดิไอ้เหี้ย
ปลดกุญแจมือ
เดี๋ยวมึงอุ้มแม่งตำรวจเลยถ้าแม่งทำมันนั้นก็ไอ้เนี่ย ปล่อยไอ้เหี้ย
อุ้มแม่งเลยอุ้มแม่งเลยสัตว์
แล้ววะนู่นตรงข้างหน้าซ้าย
โดนล็อกมืออยู่ไง
บ้านห่ออะไรบ้านห่ออะไรบ้านห่ออะไรพี่
ไปครับให้เราเพื่อนโดนปลดก่อน
ไปครับให้
เอาให้มาก่อน
ไม่รู้ความก็ไปไกลสตีน
ไม่รู้ความก็ไปไกลกันสตีนขี่มอเตอร์ไซค์แม่งกูด้วย
โอ้ย
เอาวัน
เอาวันหลุดเอาวันหลุดไอ้ต้นเอามาแม่งดิ
ตำรวจปลดมือให้พวกผมทุกคนครับ
ชุบเลยชุบเลย
อะไร
ปลดมือให้พวกผมทุกคน
มันต้องปลดอยู่แล้วไอ้เฮียมันล็อกไม่ได้ไอ้สัตว์เล่นไม่รู้
จัดให้จัดให้จัดให้
ผมสั่งให้ปลด
ให้แหกคุกที่ไหนแหกคุกที่ไหน
ใหญ่เลยเนี่ยคุกใหญ่
ใหญ่โอเคจัดให้จัดให้จัดให้
เล่นไม่รู้กฎนะครับที่ตำรวจ
จัดให้จัดให้
เอาวันไปดิแม่
ไม่ต้องคิดมากนะถ้าผมด่าคนไหนที่ไม่เกี่ยวไม่ต้อง
แรงจัดไอ้เหี้ย
ทีละคนได้ไหมอ่ะเดี๋ยว
ต่อแถวให้เขาต่อแถวให้เขา
ใครโดนล็อกมึงมาปลดหน้าบ้าน
ให้เขา
ครับพี่
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
300เหี้ยแรงจัดเอ้ยมาลองพอดีมาลองพอดี
ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องคิด